สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกีตาร์นะครับ ตอนนี้ก็สายขาดไปแล้วนะ สายล่างขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองรีวิวเสียงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เราก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูก่อนว่าสายขาดเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาฟังเสียงก่อนแล้วกัน เมื่อกี้มีเสียงรถรบกวนนิดหน่อยนะครับ โอเค เรามาฟังเสียงอื่นกันนะครับ ถ้าเราจะเล่นเป็น intro เพลงเนี่ย เราจะเล่นได้หรือเปล่านะ คือสายล่างเนี่ยเป็นสายที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามันต้องเล่นบ่อยมากนะครับสำหรับเสียง intro ต่างๆนะ แต่อันนี้เราจะมาเล่นเสียงดนตรีธรรมดานะครับ เป็นเสียงเพลง Shape of You ก่อนนะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับ Shape of You ต่อไป Faded ครับ ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ปกติเนี่ยเราจะเล่นสายล่างนะ สายเล็กสุดนะครับ มันก็เลยเสียงมันไม่มีเสียงแหลมนะ โอเค ต่อไปเพลงอะไรดี วันเกยตื้นนะ intro นี้มันก็ต้องใช้สายล่างนะ มันก็เล่นยากนิดหนึ่ง เราก็เลยไม่เล่นแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปสู่อูคูเลเล่กันนะครับ ต่อไปอูคูเลเล่ สายแล้วก็ขาดจริงๆนะ เราไม่ได้เป็นคนไปแกะมันนะ อันนี้แมวมันข่วนนะครับ ขาดทั้งสองอย่างเลย ก็มาลองฟังเสียงกันนะ มันก็จะไม่มีเสียงแหลมๆเล็กๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสายล่างนะ มันขาดนะครับ ก็เล่นเหมือนกันนะ เล่นได้เหมือนกันสำหรับอูคูเลเล่กีตาร์ พวก intro เพลงต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาลอง intro วันเกยตื้น คือมันเล่นยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสายเล็ก มันก็เลยยากนิดนึงนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ